ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ติดตามในเพจสัทธาพุทธคุณขึ้นคอนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำสมเด็จบางขุนพรหม เนื้อหามวลสาร ความเก่า มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าการเล่นหาพระสมเด็จของเรานั้นเล่นแบบไหน ในการที่เราจะเล่นหาเพื่อครอบเอ่อเพื่อได้เอามาเป็นพุทธบูชาขึ้นคอกันเนาะ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยนำเอาพระ เก่าๆมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาเนื้อหากัน บางทีจะได้เป็นองค์ประกอบในการแสวงหาพระเครื่องขึ้นคอกัน เนาะ สำหรับพิมพ์ทรงเราก็ ไม่ต้องไปดูอะไรมากครับดูความเก่าให้ให้ได้ก่อน ในความเก่าของเราเน้นมันต้องมีความแห้งนะครับความแห้งความหนึบความนุ่มในตัว นะ เราต้องเรียนรู้จากธรรมชาติของในเนื้อพระ ซึ่ง ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม นะครับเพราะว่า เพจของผมก็เป็นเพจที่ไม่โด่งไม่ดังอะไรเพียงแต่ว่า ผมก็คือผมมีความตั้งใจที่จะมาแบ่งปัน ความรู้เพราะว่าพระผมผมไม่ได้เป็นคนขายพระนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆสมาชิกหรือว่าท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว แนะนำในทางที่ดี แนะนำว่ากันก็เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาผมก็จะพยายามปรับปรุง ให้ให้ดีขึ้นนะครับผมรับปากแต่ว่า ก็ยังว่าผมไม่ได้เป็นพ่อค้าพระ เพราะฉะนั้นผมก็เล่นเพียงแต่ว่า มีความเชื่อในสิ่งที่ผมศึกษามานะครับ ว่า ต่างคนต่างออกมา ยืนยันของ ตัวเองว่าพระแบบนั้นแท้พระแบบนี้แท้ซึ่งผมเป็นคนที่อยู่กลางก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนนะครับ เดินไปทางไหนไปถึงสี่แยกไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่หาข้อยุติกันยาก ระหว่างสองกลุ่ม สองกลุ่มสามกลุ่มนะครับตอนนี้มีสามกลุ่มแล้ว มันเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับคนที่ จนๆอย่างเราที่จะต้อง ศึกษาพระไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปทางไหนหันไปทางนู้นก็เสียตังค์หันไปทางนี้ก็เสียตังค์ หันไปทางนั้นก็เสียตังค์ผลสุดท้ายมีแต่ตังค์ทางนั้นนะมีแต่เงินทางนั้นนะครับ การเล่นหาพระสมเด็จแล้วคนจนๆเราจะไปหาเงินที่ไหน เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ว่าเออเรามีพระอยู่แค่นี้แหละที่พอจะขึ้นคอได้ ไม่ต้องไปดิ้นรนแสวงหาว่าพระเราจะต้องแท้ขนาดนั้นขนาดนี้ ต้องอยู่ในยุคนั้นยุคนี้อะไรเงี้ยครับเพียงแต่ดูความเก่าให้ได้ดูธรรมชาติเนื้อหาที่ เขาสร้างขึ้นมาจากธรรมชาติเอง เนาะ ส่วนพวกคนที่ขายพระเขาก็จะออกมาอย่างงู้นอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อเขาจะขายพระของเขาให้ได้ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้บริโภคเราก็เลยไม่รู้จะไปทางไหน มีแต่เสียตังค์ครับ เพราะฉะนั้นเล่นพระสมเด็จนี่มีแต่เสียตังค์ ดูความเก่าให้ได้นะครับเพื่อนสมาชิกดู ความเก่าของเนื้อพระเนาะ ดูความเก่าให้เป็น ในเนื้อพระ เนี่ยครับดู รอยปีแยกรอยร้าวรานพวกนี้ครับ สิ่งพวกนี้นะครับที่อยู่ในเนื้อพระพวกสิ่งพวกนี้นะคือของเก๊ก็ทำไม่ได้นะ ของเก๊ทำไม่ได้ ของเก๊เขาจะทำได้ระดับนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกัน ของเก๊เขาจะทำได้ระดับนี้ นะ ดูทั้งหน้าดีนะครับเนี่ย ดูทั้งหน้าดี ของเก๊เขาก็จะทำได้ระดับนี้ นะครับ ให้ดู นะครับ ของเก๊เขาจะทำได้ระดับนี้แหละ ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูนะ จะแตกต่างกันเลยนะครับ จะแตกต่างกันเลยเห็นไหม ระหว่างของเก๊กับของ ไม่เก๊นะครับเนี่ยระหว่างความเก่า เนี่ยสิ่งพวกนี้เราต้องแยกแยะออกให้ได้นะ อย่างเงี้ยคือได้ความเก่าเขาเขาทำได้ระดับนี้แล้วนะครับเพื่อนสมาชิก ต้องระวัง แต่ถ้าเราเล่นความเก่าเราจะเป็นตัวชี้วัดได้ว่าอย่างเงี้ยเก่า นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ถูกใจสำหรับ คนที่ เนี่ยครับดูเนื้อหา ดูเนื้อหากันชัดๆเนี่ย เนี่ยก็จะถูกใจสำหรับคนที่ เล่นพระเพื่อ ศึกษาแต่จะไม่ถูกใจกับ ประเภทพวกพ่อค้าครับเพราะฉะนั้นผม ซึ่งผมก็ไม่ได้อันนี้หรอกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกเพียงแต่ว่า คนเราอะ เมื่อมันมีผลประโยชน์เข้ามา มันก็ต้องมีการ ด่ากันทอกันเป็นธรรมดา เมื่อคนหนึ่งเสียผลประโยชน์แต่คนหนึ่งเอาความจริงมาเปิดเผยอย่างเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ยากเนาะ สำหรับการเล่นหาพระ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยไม่ ผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าผมจะทำไหมเพราะผลสุดท้ายผมก็ต้องทำนะเพราะว่า ผมสงสารคนจนๆนะ ที่จะต้อง ดิ้นรน หาตังค์เช่าพระตามที่เขาบอกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยประเภทเนี้ย นะครับเนี่ย ถ้าจะเพื่อนเพื่อนสมาชิกเจอแบบเนี้ยเก็บได้นะครับเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย เนื้อใสๆขาวๆแบบนี้ เนาะ ก็ อยากให้เพื่อนสมาชิกได้ ดูเนื้อหากัน เนี่ยครับ ถ้าเป็นเนื้อแบบเนี้ยเก็บได้ เขาก็จะมีหลายวรรณะของเขา ในเรื่องพระสมเด็จเนาะ นี่ก็เป็นวัดเกต ซึ่งเราก็ จะต้องเรียนรู้ ศึกษาแยกพระ ที่ไม่ถึงยุคได้ออกได้เราดูมันดูอะไรเงี้ย เราก็จะเข้าใจเองนะ เนาะ ถ้าแบบนี้ก็เก็บได้นะครับอย่างเงี้ยคือมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าแท้เงี้ย ของฝีมือก็ทำไม่ได้นะครับแบบเนี้ย ให้ดู เพราะฉะนั้นการเล่นหาเราเรา อะไรก็แล้วแต่นะครับพระสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่เล่นแล้ว ที่เสียเงินเยอะมากที่สุดเลยนะสำหรับ คนที่ เล่นพระสมเด็จนะ เพราะอะไรว่าหนึ่ง ในการดิ้นรนพิสูจน์เนี่ย เมื่อคุณเช่าพระมาแพงแล้วทำไงทีเนี่ย ไปหาคนนั้นเขาก็ตีเก๊ อ้าวทีเนี้ยทำไง ไปหาอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่แท้อ้าว ทำไงเกิดความสับสนใน สมองของเราว่า เราจะต้องดิ้นรนเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าพระองค์นั้นแท้ไม่แท้ ก็ไปหาอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะพอกลุ่มหนึ่งก็ปุ๊บ เช็คปั๊บ จุดละ สองร้อย สิบจุดเท่าไหร่อะครับ สองพันกับพระองค์หนึ่ง แต่ถ้าท่านเล่นน่ะ เล่นในราคาร้อยเจ็ดสิบบาทร้อยแปดสิบบาทสองร้อยเนี่ย ท่านไม่ต้องไปดิ้นรนหาเช็คหรอกครับ ไม่แท้ก็เก็บลงกระป๋อง ใส่กระป๋อง เอาไปฝากกุก็แค่นั้น ก็ดูเพียงแต่ว่าดูด้วยตาเองว่าศึกษา ศึกษาตัวเองด้วยว่า มันแท้แบบไหน มันเก๊แบบไหนนะครับเนี่ยอย่าง พระ อย่างเงี้ยเห็นไหมหลวงปู่เอี่ยมแบบเนี้ย ซึ่งใครๆเขาก็บอกว่า หลวงปู่เอี่ยมต้องเป็นเนื้อผงคุกลัก แต่ ก็นั่นแหละคืออีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่เขาเล่นเพื่อ จะขายพระแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเจอแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยผมเก็บนะครับ เพราะว่า ผมเกิดไม่ทันไง แต่ผมรู้ว่าสิ่งที่ในเนื้อเนื้อหาพระเนี่ยคือของฝีมือมันทำไม่ได้ ของฝีมือทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเราได้เรียนรู้เปรียบเทียบกับสมเด็จวัดระฆังได้ <coughs> เพราะเนื้อหาเขาสร้างมาพร้อมๆกัน เนื้อหาเขาสร้างมาพร้อมๆกันพวกเนี้ย นะ ดู เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เปรียบเทียบได้นะครับเพื่อนเพื่อนๆเราเปรียบเทียบได้เนี่ยเปรียบเทียบเนื้อหาได้ เนี่ยคล้ายกันไหมคล้าย เนื้อหาคล้ายกันไหมคล้ายเพราะก็สร้างสองสี่หนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นพระก็ต้องมีความเก่าเมื่อมีความเก่า เรามีความเมื่อมีความเก่าเราก็มาเปรียบเทียบกัน คล้ายกันไหม คล้าย คล้ายกันไหมครับคล้ายเนาะ น่ะ สิ่งพวกนี้แหละคือคือว่าเราได้เรียนรู้ว่าการศึกษาพระสมเด็จ ไม่ต้องไปเช่าหาราคาแพงหรอกครับเพียงแต่เรารู้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงสิ่งที่เซียนเขาไม่เล่น คือเขายังเหลือไว้ให้เราเล่นไง แต่ถ้าเซียนเขาเล่นเมื่อไหร่ เราก็จะแตะต้องไม่ได้ เนี่ยครับ ซึ่งสร้างก่อนปีสองสี่หนึ่งศูนย์สร้างพร้อมๆกับ บางขุนพรหมสองสี่หนึ่งห้าเพราะฉะนั้น เนื้อหลวงปู่เอี่ยมเขาก็จะออกมาคล้ายๆกัน ส่วนจะลงคุกลักไม่คุกลักเนี่ยผมไม่สนหรอกครับเพราะว่า ผมเล่นที่เนื้อหาและความเก่า ของธรรมชาติ <coughs> ที่มีในเนื้อพระ เพราะฉะนั้นใครจะออกมาว่าอะไรผมผมก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าหนึ่งครับ ผมไม่ได้เป็นพ่อค้าพระผม ไม่จำเป็น เพราะว่า อันนี้ผมก็คือผมเอามาแบ่งปันกับพวก คนตาสีตาสาชาวบ้านอย่างเราที่อยากจะได้หาพระ ที่ว่าแท้ๆที่ท่านไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ตั้งใจจะหาไปขายนะครับ หาตั้งใจหาเอาพุทธคุณขึ้นคอ เนี่ยดูเว้นบทสารมีอยู่ตรงไหนเห็นไหม ถ้าเจอสมเด็จเอถ้าเป็นเนื้อสมเด็จแบบนี้ เก็บเลยนะครับเนี่ย เนื้อแบบเนี้ยไม่ผิดหวังครับ เนาะ เพราะฉะนั้น เราก็มาเรียนรู้ เนี่ยอย่างองค์เนี้ย เนื้อผงคุกลักแต่ผมว่ามองดูแล้ว ความเก่าเนื้อหาเขายังไม่ถึง เนี่ยอย่างเงี้ย ความเก่าเนื้อหาเขายังไม่ถึง ซึ่งเป็น เปรียบเมื่อเปรียบเทียบกันสององค์ถ้าสร้างในวาระเดียวกัน ลงรักพวกเนี้ย นะอุ้ย นะ เขาเนื้อก็จะต้องแน่นกว่านี้ แต่เขาคล้ายกันเฉยๆแต่ว่าองค์นี้จะอ่อนกว่าเห็นนะ อ่อนกว่า แต่ความแน่นของเขาอะ ดู ดูชัดๆ แต่ถ้าถ้าเป็นใจผมผมชอบองค์นี้มากกว่าองค์ เพราะเนื้อ เนื้อเขายังไงก็เนื้อไม่ผิดหวังขึ้นคอได้สบายใจเนาะ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันเนี่ยก็เป็นวัดเกต ที่เป็นโซนหนึ่ง วันนี้ผมก็ได้ทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาเนื้อหาวันณะกันหลายๆโซนนะ ซึ่ง ผมก็ มีความรู้แค่น้อยนิดแค่นี้แหละแต่เพียงแต่ว่าผมก็อยากให้เพื่อนๆสมาชิกได้ พระที่ทันยุค ในราคาเบาๆที่เราในราคาที่เราสัมผัสแตะต้องได้ เนาะ ใครจะว่าอะไรผมผมผมไม่สนใจหรอกเพราะว่าหนึ่ง ผมไม่แน่เอาเปรียบเอาความรู้ที่มีอยู่ มารังแกคน มีแต่ผมแบ่งปันถ้าไม่แท้ในราคาร้อยกว่าบาทสองร้อยเนี่ย เราก็ปล่อยวางได้ไม่ต้องไปสนใจ ว่าราคาร้อยสองร้อยนั่นก็คือเงินของเราที่ เงินของเราที่หามาจาก หยาดเหงื่อแรงงานเพราะฉะนั้นเราก็ เล่นด้วยความระมัดระวังศึกษาให้แน่นๆก่อนมีพื้นฐานให้แน่นๆถ้ามีพื้นฐานแน่นๆแล้วเราก็เล่นได้ เพราะว่าอย่างอย่างน้อยเราก็ไม่ได้มั่ว ส่วนใครจะว่าแท้ไม่แท้นั่นก็คือเรื่องของเขา เพราะว่านั้นเป็นสิทธิ์ของเขา เนาะ อ่ะก็ผมก็ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดี จงมีแด่ทุกท่าน และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามในเพจ ศรัทธาพุทธคุณขึ้นคอแล้วก็ ติดตามในช่อง YouTube ขอขอบคุณอย่างยิ่ง ขอให้ท่านใกล้สงกรานต์ใกล้วันสงกรานต์แล้วก็ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ครอบครัวของท่านก็ขอให้มีแต่ความรุ่งเรือง ตลอดไปสวัสดีครับ